ค่ะท่านผู้ชมคะ เบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ เรายังอยู่กับอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะ และดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลยังเป็นพิธีกรรายการเบรกสุดท้ายนี้อยู่นะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงในเรื่องราวของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะ ในเรื่องดาวประจำตัวนะคะ ที่กำลังจะโคจรไปที่ราศีมีนเป็นเกษตรนะคะ เรียกว่าชีวิตพลิกฟื้นดีขึ้นนะคะ แต่ขณะนี้เรามาดูดาวบาปเคราะห์กันบ้างนะคะ ที่เราคุยค้างไว้นะคะ ในเรื่องของดาวพระเสาร์นะคะ ที่โคจรอยู่ที่ราศีมังกรเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ แต่ในเมื่อเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ จะเป็นอย่างไรจะดีอย่างไร แล้วก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ เราก็มาดูที่ดาวเสาร์นะคะอาจารย์ ดาวเสาร์ท่านเป็นดาวบาปเคราะห์ ก็คือการที่เราจะได้ลาภอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้แบบบาปบาปนะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์ท่านเป็นบาปเนาะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้อาจารย์ที่ที่เรามาจัดรายการมาเจอท่านผู้ชมอยู่ตรงเนี้ย ปรากฏว่ามีดาวพระจันทร์ค่ะ ดาวเล็กๆเนาะ เขาเรียกดาวกำลังใจเนี่ย
ค่ะ
กุมลัคนาราศีมีนวันนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ชมรายการแล้วเนี่ยท่านที่ลัคนาราศีมีนเนี่ยจะต้องนะคะ มีคนเอาอาหารมาฝากท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพลาภะ ลาภะก็แปลว่าลาภผลรายได้นั่นเอง
ค่ะ
ทีนี้ความหมายของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ภพลาภะเนี่ยอาจารย์เขาเรียกว่าเราจะได้ลาภแบบทุกขลาภนะคะ
ค่ะ
ทุกขลาภก็คือดาวเสาร์ยังหมายถึงบ้าน หมายถึงที่ดิน หมายถึงตึกรามบ้านช่อง ก็แปลว่าคุณจะได้ลาภเนี่ยแต่คุณจะต้องเอาที่ดิน เอาบ้าน เอาที่อยู่ของคุณเนี่ยนะคะ ไป ทำเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินค่ะ อาจารย์เขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยส่งกำลังถึงดาวพระจันทร์ในดวงชะตาในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความหมายของดาวเสาร์ด้วยที่บอกว่าอยู่ภพลาภะเนี่ย ลาภะเนี่ยท่านได้แน่ๆนะคะ แต่ได้จากการที่จะต้องไปทำเกี่ยวกับหนี้สินเข้ามาเพื่อที่จะนำเงินที่ได้เนี่ยมาหมุนเวียนมาทำธุรกิจเนี่ยให้มันต่อไปในวันข้างหน้านะคะ ซึ่งตัวของท่านเองที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนทางสถาบันการเงินเนี่ยเนาะที่ท่านเป็นนิดอยู่เนี่ยท่านก็แบบว่ายังไงดีอะไรตัวเราก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ
statement ก็ไม่สวยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ดาวประจำตัวของท่านตอนเนี้ยก็จะเดินเป็นเกษตรด้วยก็แปลว่าท่านจะมีฐานะที่มั่นคงนะคะ
ค่ะ
มั่นคงก็คืออาจจะสืบเนื่องมาจากสถาบันการเงินเนี่ยช่วยช่วยเหลือท่านก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สามสิบอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
วันที่สามสิบดาวพระราหูเนี่ยซึ่งท่านก็เป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันก็คือดาวประจำราศีภพวินาศเนี่ยก็จะโคจรมาอยู่ในภพการเงินของท่าน ก็ทายว่าท่านลัคนาราศีมีนเนี่ยท่านจะได้เงินแบบไม่คิดฝัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็ยังอยู่ภพวินาศอยู่
ค่ะ
แต่มีดาวดาวเสาร์เนี่ยนะคะที่อยู่ในภพลาภ ทีนี้ดาวเสาร์ท่านก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะอาจารย์ เป็นบาปเคราะห์แต่ว่าท่านก็เสวยฤกษ์ที่ดีค่ะ เสวยฤกษ์วันนี้นะคะ
ค่ะ
ดาวเสาร์มีองศาอยู่ที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ องศา สามสิบเอ็ด ลิบดา เสวยฤกษ์ภูมิปาโลปาโลฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ก็แปลว่าท่านได้ลาภแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ได้มาแล้วจะเอาไปทำอะไรนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้มีดาวดาวพระศุกร์ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นดาวเล็กๆเนี่ยก็อยู่กับดาวศุกร์ด้วย
ค่ะ
ก็แปลว่าศุกร์กับเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่บูรณาการ
ค่ะ
ถ้าท่านลัคนาราศีมีนได้เงินมาแล้วจากการเอาบ้านเอาที่ดินของท่านเนี่ยไปทำอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ท่านก็จะเอามาซ่อมแซม หรือมามาบูรณาการที่อยู่ที่อาศัยบริษัทออฟฟิศของท่านเนี่ยให้ดีขึ้น
ค่ะ
เพื่อมีมีความหมายในใจนะอาจารย์ว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรแล้ว
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเอ้ยข้างหน้าต้องมั่นคงแน่นอน เพราะนั้นก็จะมีการลงทุนนะคะ ซ่อมซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่พัฒนาที่อยู่นะคะ หรือจะพัฒนาอะไรก็ได้ที่ให้มันดีขึ้นนะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์ก็ไปอยู่กับดาวศุกร์นะคะ อันนี้แปลว่าได้เงินมาแล้วจะนำไปพัฒนาออฟฟิศก็ได้
ค่ะ
ไปพัฒนาชีวิตไปทำอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าในภพลาภะมีดาวถึงสามองค์นะคะแต่เมื่อสักครู่เราพูดถึงดาวพระเสาร์แล้วก็อาจารย์พูดถึงเรื่องดาวพระศุกร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ท่านต้องซ่อมบ้านนะคะ เพื่อ
ค่ะ
เรียกว่าสร้างหลักปักฐานรอรับดาวพระพฤหัสบดีที่จะเป็นเกษตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นปีนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ในจุดที่ดีถึงสององค์นะคะเรียกว่าเป็นเอ่อดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์และประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าให้คุณ
ค่ะ
ให้คุณแบบยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ อาจารย์ดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลือขวัญกับดาวพระเสาร์กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ดาวพระราหูนะคะ ทายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหู ซึ่งขณะนี้พระราหูจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เรียกว่าเอ่อมาตรฐานด้อยทีเดียวนะคะ เป็นนิจนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอยู่ภพสหัชชะด้วยนะคะ และยังมาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศมาสหัชชะ
ค่ะ
เป็นดาวพระราหูบาปเคราะห์ แล้วก็มาตรฐานด้อยเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ ทีนี้ก็จะขออนุญาตอธิบายเรื่องดาวเสาร์ที่ เอ่อ ขอโทษค่ะ ดาวพระราหูที่กำลังจะโคจรมานะคะ หนึ่ง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
ช่วงระยะที่เวลาท่านย้ายมาใหม่ๆเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าข้ามจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ตรงนี้จะมีอาณาเขตของฤกษ์ ซึ่งบอกว่าเป็นโจโลฤกษ์นะคะ ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวใหญ่ หรือถ้าเราบอกว่าพระราหูไม่ใช่ดาวนะอาจารย์มันเป็นแค่เงาแค่นั้นเอง ก็คือมันจะมีเงามืดนะคะ
ค่ะ
ก้าว ก้าวข้ามมาราศี เพราะนั้นดาวที่ ที่มืดเนี่ยก้าวข้ามมาราศีเนี่ยจะต้องเกิดเหตุเนาะ เหตุก็คือโจโลเลิก โจโลเลิกแปลว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิด สิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ วินาศมาอยู่ในสหัชชะ ก็แปลว่าเรื่องของการเดินทาง อันนี้คือชาวราศีมีนจะต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางเราเดินแบบไหน เดินแบบตัวเดิน เดินแบบตัวเดินก็คือระวังในเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะคะ เดินแบบมียวดยานพาหนะเดินก็คือให้ท่านเนี่ยระวังในเรื่องของการขับรถ แล้วก็เป็นโดยเฉพาะตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยเป็นดาวภาคกลางคืนนะคะ ก็คืออาจจะมองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นคนราศีมีนเนี่ยดาวพระราหูท่านก็อยู่วินาศท่านไม่ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าสีดำนะคะ จะทำให้เกิดภัยที่ไม่รู้ตัว เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะ หรือการพลัดตกหกล้มก็เป็นได้ เพราะว่าสหัชชะมันมีหลายกิริยานะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกจากบ้านในตอนกลางคืนยามวิกาลก็ไม่ควรนะคะ
ค่ะ
ไปที่เปลี่ยวก็ไม่ควร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ การเข้าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ
ค่ะ
จะมีปัญหาไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะ พระราหูเนี่ย ราหูยัง ยังหมายถึงโจรผู้ร้ายด้วยค่ะอาจารย์คนที่ไม่
ค่ะ
ไม่ประสงค์ดีกับเรานั่นแหละ แต่คือเขาก็จะเป็นให้โทษนะคะ ช่วงระยะที่ดาวพระราหูเนี่ยท่านเสวยฤกษ์โจโล แค่นั้นเอง
ค่ะ
เหมือนเราเดินออกไปเนี่ย ไปเจอโจรผู้ร้ายเนี่ย เขาไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะถูก เอ่อ ทำร้าย ถูกชิงทรัพย์อะไรต่างๆนะคะทำร้ายร่างกาย
อ่า นะคะ
อ่า มุ่งหวังทรัพย์สิน หรือไม่ได้มุ่งหวังทรัพย์สิน หรือประทุษร้ายต่อ ต่อเราเลย เพราะว่าในสังคมมันก็จะมีคนที่คิดดีกับเรา คิดไม่ดีกับเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดาวราหูเนี่ยยังเป็น ท่านเป็น อ่า ดาวธาตุลมด้วย ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่เวลาเราออกไปเนี่ย
อารมณ์
เราไปเจอเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย ที่เราคาดไม่ถึง เราก็อาจจะมีการปะทะอารมณ์นะคะ
ค่ะ กับคนในสังคมนะคะ
อันนี้ ใช่ค่ะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยท่านเสวยฤกษ์ร้าย ท่านก็ให้โทษก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็สักสองเดือนนะคะ
ค่ะ
คนราศีมีนที่ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการไปพบปะ
ค่ะ
ผู้คนหรือญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ย สหัชชะแปลว่าญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์
ค่ะ
นะคะ
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเจอกันมาแล้วนะคะเนื่องจากดาวเนี่ยโคจรมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระราหูนะคะจะอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ในภพศาสตร์ชาติของคนลัคนามีนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นก็จะยกเข้าที่ราศีเมษเรียกว่าพระราหูค้นทรัพย์นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปจุดนั้นนะคะเรามาพูดถึงดาวพระมฤตยูก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มฤตยูนะคะ ทายภัยอาเพศให้ทายพระมฤตยูขณะนี้มฤตยูจรอยู่ที่ราศีเมษภพกระดุมพระของคนลัคนาราศีมีนมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ยกเข้าแบบถาวรนะคะ
ค่ะ
การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ เนื่องจากดาวพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
นะคะ
ก็ดาวมฤตยูเราเราแบ่งมฤตยูเนี่ยเป็นสองสถานะนะคะอาจารย์ คือถ้าดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านเสวยฤกษ์ร้าย หรือท่านอยู่ในนวางที่ร้ายๆนะคะ ก็จะทำให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเสียเงินแบบไม่คาดฝันนะคะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าขณะนี้นะคะ ดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านก็มีองศาที่ดีนะคะ ฤกษ์ท่านก็เสวยฤกษ์ดี เราก็ทายว่าพระมฤตยูเนี่ยท่านเป็นดาวทิพย์ ดาวทิพย์หรือดาวโชคนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็แปลว่าท่านลัคนาราศีมีนท่านอาจจะได้เงินค่ะอาจารย์ท่านมฤตยูมาอยู่ในภพการเงินเงี้ยได้เงินแบบฟุกๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านเสวยฤกษ์ดี แล้วก็ตอนนี้นะคะอาจารย์ดาวมฤตยูเนี่ยท่านไม่ได้อยู่เพียงองค์เดียว
ค่ะ
ท่านอยู่กับดาวพระเกตด้วย ซึ่งดาวพระเกตกับมฤตยูเนี่ยท่านเป็นเป็นมิตรกันนะคะ
ค่ะ
เป็นคู่มิตรเหมือนดาวราหูกับดาวพระเกตอย่างเงี้ยค่ะ พระมฤตยูก็มีความหมายเป็นคู่มิตรเช่นกัน
ค่ะ
ก็แปลว่าคนราศีมีนจะมีโอกาสได้เงินแบบฟุกฟุก มฤตยูเป็นดาวนอกโลกอะค่ะอาจารย์ เป็นดาวแบบไม่คิดฝันอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะได้มา บางท่านก็ถูกหวยรวยเบอร์ก็มีอาจารย์ เพราะว่ามฤตยูแปลว่าผีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผีวิญญาณมาบอกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิญญาณ ค่ะ ภัยอาเพศนะคะ
ค่ะค่ะ
ลี้ลับ
ค่ะเป็นสิ่งเร้นลับอ่า
นะคะ ค่ะ
ท่านอาจจะไป คือระหว่างชีวิตที่เรารันทดอยู่เนี่ยอาจารย์คืออยู่ภพวินาศเนี่ยทำอะไรได้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็อาจจะไปขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานพรให้ท่านก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีทั้งได้เงินนะคะ
ค่ะ
มฤตยูจรอยู่ที่ฤกษ์ที่ดีก็ได้เงิน
ค่ะ ค่ะ
จรอยู่ที่ฤกษ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักก็ต้องจ่ายออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเขาเรียกว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ก็ได้โชคลาภฟลุกๆนะคะเนื่องจากขณะนี้เนี่ยร่วมกับดาวพระเกตด้วยนะคะวุ่นวายในเรื่องการเงินการทองแต่ได้มากกว่าเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยกำลังจะโคจรเข้าไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะเรามาดูดาวอีกองค์นะคะอาจารย์ดาวพระอังคารนะคะขณะนี้ดาวพระอังคารนะคะจรอยู่ที่ราศีมังกรนะคะเรียกว่าเป็นภพลาภะเช่นกันนะคะมาตรฐานเป็นมหาอุดซึ่งพระอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยเช่นกันนะคะและเจ้าเรือนสุภะนะคะมาอยู่ที่ลาภะเมื่อสักครู่พระมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะคะแล้วก็จะโคจรออกจากเรือนการเงินเนี่ยในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า แต่พระราหูนะคะก็จะยังอยู่ในเรือนการเงินต่อไปนะคะแต่ขณะนี้เนี่ยดาวการเงินเป็นมหาอุดนะคะอาจารย์ร่วมกับพระศุกร์แล้วก็พระเสาร์เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ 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 ก็คือดาวการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดก็ความหมายก็คือเยอะๆยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้การที่ได้มาแบบมหาอุดเนี่ยค่ะอาจารย์ คือดาวอังคารท่านเป็นดาวบาปเคราะห์ ดาวบาปเคราะห์เนี่ยลัคนาราศีมีนท่านจะต้องอาศัยผู้ที่มีอิทธิพลแหละอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าดาวราหูได้ตำแหน่งใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือท่าน
ค่ะ
นะคะ ผู้มีอิทธิพลก็คือได้ทั้งหมดนะคะ คนที่รู้จักนะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยได้หมด มาช่วยท่านหน่อย ให้ได้ท่าน
ค่ะ
อ่า ให้ท่านลัคนาราศีมีนเนี่ยได้เงินเยอะๆนะคะ ได้มาแบบเงินลาภะก็คือได้เยอะๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าธนลาภนะคะ
ค่ะ
แต่ระหว่างธนลาภเนี่ยก็คือได้มาแล้วเนี่ยก็เอาไปอยู่กับดาวพระศุกร์นะคะ
จ่าย ค่ะ
เรียกว่าเอาไปจัดสรร
จัดสรร
คือจัดสรรในเรื่องของการสร้างสร้างอนาคตในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่า นะ
เพราะว่าเยอะมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็เยอะตามฐานะของท่านแหละนะคะ ว่าท่านจะสามารถไปหามาได้เยอะขนาดไหน แต่ตรงนี้ก็คือมหาอุดก็เยอะที่สุดในชีวิตของท่านก็ได้ค่ะ
อ้าวถือว่าดีให้คุณในช่วงนี้นะคะกักเก็บกอบโกยต่อสู้นะคะเนื่องจากร่วมกับดาวคู่ศัตรูด้วยดาวพระเสาร์
ดีมากค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะอาจารย์เดี๋ยวเวลาเราจะไม่พอดาวพระพุธขณะนี้เนี่ยโคจรอยู่ภพวินาศนะคะสักนิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ก็ดาวพระพุธเป็นเรื่องดีนะคะ แปลว่าท่านน่ะจะได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง หรือ อ่า ท่านจะมีการเซ็นสัญญาลับๆก็ได้นะคะ เขาเรียกมีเซ็นสัญญาลับช่วยเหลือค่ะ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าดาวพุธท่านเป็นดาวเล็กน้อย ก็ได้รับตามความหมายเล็กน้อยตามดาวพุธค่ะ
ค่ะก็ดาวพุธจะย้ายจากภพวินาศในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ในเรื่องเอกสารสัญญาก็เริ่มทำได้
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกท่านนะคะและขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญและดรวรรธิดาสงขาวที่ให้โอกาสพวกเราสองคนนะคะอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เวลาหมดขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ